เฮ้ย คือลงแบบวันนี้ก็พรุ่งนี้จะมีเด้งบ้างไหม อีกวันนึงเอาอีก เจ็ดสิบแปดสิบ จุด โหดมากอะ
จริงๆ จุดเจ็บปวดในการลงทุนที่สุดผมคือจุดเริ่มต้น ผมเข้ามาปุ๊บคือผมมาจังหวะที่เจอวิกฤต Hamburger Crisis พอดี ตั้งแต่นาทีนั้นมันไม่เคยมีแสงสีเขียวเกิดขึ้นกันในพอร์ตเลยเลย แล้วคือทรมานอยู่อย่างนั้นเป็นปี สับสนรู้สึกอยากจะกลับไปที่เดิมแล้วก็เลิกละ สมมุติว่าเราเคยลงไป สิบ ล้าน มันขาดทุนไปครึ่งนึง ขอให้เราได้ สิบ ล้านเรากลับมาเนี่ย เราอยากจะออกไปจากที่นี่แล้ว
คือวันนั้นคือมืดเลยว่าเฮ้ยยังไงต่อดีกับชีวิตเนี่ยมันถึงวันที่ว่าผมเริ่มรู้สึกในตัวเองว่าเฮ้ยเราอาจจะไม่รอดแล้วล่ะวันนั้นคือผมไปนั่งเขียนเรซูเม่ใหม่เลยนะคือพร้อมที่จะหางานทำแล้วตอนนั้นถ้ามันลงไปมากกว่านั้นอีกสัก สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ คือวันนี้คงไม่ได้มาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็คงรู้สึกว่าโอ้ลงทุนหุ้นนี่มันเสี่ยงเหลือเกินเราอย่ามาเล่นเลย
ผมจำได้ว่าลงวันละ เจ็ดสิบ จุดอะติดกัน สองสาม วันเลยอะแบบเหมือน สองร้อย จุดอะไปเปิดดูกราฟช่วงนั้นอะไม่กี่วันนะเราจิ้นไปเต็มที่เลยไงคือเหมือนพอลงมาสิ่งที่ผมคิดไว้อะมันคือเหมือนกับผมวาดภาพไว้ที่พื้นทรายอะแล้วมีคนเอาเท้ามาเหยียบแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราต้องกลับมาแบบ กินอยู่ตามฐานะของเราดีกว่า
คือเราอยู่ในตลาดมาเรารู้สึกว่าแบบเราต้องทำใจกับเหตุการณ์บางอย่างที่มันเหนือความคาดหมาย บางทีเราก็ต้องมีจิตใจที่เข้มแข็ง สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือความไม่แน่นอน บางอย่างเราไม่มีทางรู้ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เราเห็นสิ่งที่เขาทำเนี่ยโอ้โหทุกๆคนคือแบบตั้งใจอ่านตั้งใจศึกษา ผมก็คิดว่าคงเป็นเพราะเรารู้น้อยไปแหละ เราคงยังรู้มันไม่มาก ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องอ่านให้มากขึ้น เราต้องใช้เวลาตรงนี้แหละ เพื่ออย่างน้อยลืมความเจ็บปวดอ่ะเราทั้งหมดไปทุ่มเทกับการอ่านไปทุ่มเทกับการหาข้อมูลดีกว่า
เราก็ตั้งสติขึ้นมาได้อะแล้วเราก็แบบเฮ้ยเริ่มต้นใหม่ก็ได้เราก็หมุนกงล้อขึ้นมาใหม่ กงล้อแห่งการลงทุนเรากลับมาแบบ active อีกครั้งหนึ่งกลับมาคิดว่าเราเหมือนเป็นเด็กน้อยคนหนึ่งเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วอะแล้วก็ ค่อยๆฟัง Opp Day นั่งอ่าน ห้าสิบหกขีดหนึ่งใหม่นั่งอ่าน annual report ใหม่นั่งรีวิวความผิดพลาดอีกครั้งหนึ่งว่าเรามันเกิดอะไรขึ้นกับเราแล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบเราจะแก้ไขมันไม่ให้มันเกิดขึ้นอีกได้ยังไง
คือหลังจากนั้นมาเนี่ยไม่ว่าจะลงทุนอะไรก็ตามเนี่ยเราจะต้องมี limit ของตัวเองที่เราจะต้องตั้งเอาไว้แล้วก็ต้องต้องมีวินัยกับมันถ้าเราไม่มีการตั้งกฎเกณฑ์อะไรไว้กับตัวเองสุดท้ายแล้วความโลภมันจะเข้ามาครอบงำเรามันจะทำให้เราคิดเหมือนกับว่าเราคิดด้วยเหตุผลแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เหตุผลมันเป็นความโลภครอบงำเราอยู่พอเรามันมีกฎเกณฑ์เหล่านี้แล้วเนี่ยมันทำให้ ทุกครั้งที่เราทำอะไรเนี่ยมันมันไม่จำเป็นจะต้องมาคิดอีกรอบเพราะเราคิดไว้ล่วงหน้าแล้ว
สิ่งที่เราเตรียมตัวได้ก็คือเราต้องเตรียมจิตใจของเราให้เข้มแข็งและพร้อมรับกับสิ่งที่จะเข้ามา พี่ว่านักลงทุนเนี่ยเฉือนกันที่รายละเอียด นักลงทุนเมื่อไหร่กาดตกอ่ะโดนนี่ก้านคอ